แสดงว่ามันอาจจะไม่ค่อยสมบูรณ์นั่นแหละอาหาร หรือเปล่า
สมบูรณ์โอ้ดินดี
นี่ใส่น้ำน้อยไม่ค่อยใส่เท่าไหร่
นี่ครับ เนี่ยโอ้ดินดี
นี่จัดว่าดีนะ
ดีครับดีดี
ไอ้ตัวนี้ไม่เอา
ฮะ
มันดีเกินไป
ดินดี
ถ้าใบสวยนะไม่โนนไม่นี่นะ
นี่พื้น นี่เรามีพื้นที่แค่นี้เราก็โอเคแล้ว
ก็ข้ามหมด
นี่อันนี้ดอกเพิ่มแล้ว นี่ ดินดีลูกดีเนี่ย โอ้ นี่อันนี้สามลูก อันนี้เท่าไหร่
โอ้โหนี่เป็นพวง
โอ้อันนี้7ลูกเลย
โอ้โหนี่พวงมะนาวเลยพวงมะนาวไว้พ้นเลย
7ลูกเลยเนี่ย โอ้ยดินมันก็ดีเนี่ย โอ้ดินสมบูรณ์
ดินเลย บูนว่าบูนเลย
สมบูรณ์ครับ ดินดีพื้นที่น้อยๆปลูกแค่นี้แหละ ปลูกใส่เคียง
ไม่กี่ตารางเมตร ก็ มี
เป็นผลได้นี่
ไม่กี่ตารางเมตรก็มีกินแล้ว
ครับดินดี
ตัวใหญ่
โอ้จะขนาดไหนดิน เนี่ย
ดินง่ายระดับนางสาวไทย นางสาวไทยโคราชเลย
หมักใบกามปูอะไรต่ออะไรนู่นนี่
ครบ
ครบเครื่อง
ขาดแต่ไส้เดือนเนี่ย
ดินไส้เดือนจะใส่ไหม ดินไส้เดือนด้วย
ขา ดแต่ไส้เดือนเอาใส่
ใส่ใช่ไหม
หัวไอ้ดิน ขี้ไส้เดือนน่ะดินมูลไส้เดือนนั่นดินมูลไส้เดือน
โอ้ พื้นที่แค่นี้ก็ได้กินผล หลายลูกแล้ว
นี่ พื้นที่สักไม่กี่ตารางเมตรนี่วางได้กี่ต้นหรอนะ
โอ้ยเยอะครับ
โอ้โหก็10 ต้นเลยนะ
นี่เราปลูกแค่นี้แหละ
แล้วมันโตมันโตออกลูกแล้วมันจะใหญ่สักประมาณเท่าไหร่
มันก็จะประมาณนี้แหละครับไม่สูงมาก
ไม่ใหญ่เป็นพุ่ม นะ เป็นพุ่มนะ
เมตรกว่า
เนี่ยอย่างนี้นะ
สูง ครับ พื้นที่น้อยๆก็ ปลูกได้ เปลี่ยนจากดอกไม้ใช่ไหมมาเป็น
นะ
เปลี่ยนจากดอกไม้มาเป็นมะนาว
อ้าว
เนี่ย
ทำไว้เป็นแปลงไปเลยไง
ใช่ครับ
เอาเป็นว่าเนี่ย เอาไม้อื่นออกเลยนะ